อ่าเอาเหรียญ อ่า เหรียญรุ่น รวยรวยสุดยอด อ่าเอาไปให้บูชา คณะญาติธรรมทุกคน อยากบูชาเหรียญรุ่นรวยรวยสุดยอด อ่า เอาไปไว้ติดเนื้อติดตัวติดบ้านติดกระเป๋า ทำผู้ใดได้ไปแล้วสิโชคดีไม่ใช่ถูกหวยรวยเงิน อ่าถูกลอตเตอรี่ อันผู้ใดบ่มีเหรียญนี่ อ่าพระอาจารย์ ขอบอกว่าอย่าซื้อเด็ดขาดเลข
ครับ
ซื้อได้ก็บ่ถือ ก็ต้องมีเหรียญรุ่นนี้ จังว่าสิโชคดีไม่ใช่ รวยรวยสุดยอดอืม อ่าให้ไป เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเหรียญ
ครับ
อ่าเบิดแล้วเบิดเลย คนที่มีเหรียญเนี่ย จะถือรางวัลที่หนึ่ง ถูกหวยถูกหวยตลอด
สาธุ
ปี ถูกหวยตลอดชีวิต
สาธุ
ถ้าได้เหรียญพระอาจารย์ไป ให้ เอาเหรียญพระอาจารย์ติดกระเป๋า หรือแขวนคอ หรือใส่กระเป๋า จะโชคดี จะร่ำรวย รุ่น รวยรวย สุดยอด สุดยอดแห่งความรวยสุดยอดแห่งความเจริญรุ่งเรือง อ่า ให้ไปเก้าสิบเก้าบูชาร้อยเก้าสิบเก้าบาท อ่าบ่ว่าสิบูชา ทั้ง Ya Me Hey อ่าสอบถามอันบ่ได้ทราบก็อาจสิบ่ได้เพราะว่า เบิดแล้วเบิดเลย อาจารย์ก็ อยากทำเฮ็ดมาซ้ำนี่ก็คือบ่เฮ็ดอีก อ่าคันพลาดโอกาสไปแล้วก็สิเบิดโอกาส อาจารย์อยากให้ทุกคนบูชาไปอยู่ บูชาไปเก็บไว้ เพราะบ่มีอีกแล้วมากกว่าได้เหรียญนี้ไปทุกคนจะโชคดี อ่าร่ำรวยร่ำรวยสุขคนสุขคน อ่า
สาธุ สาธุ